จ้าตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวเตรียมกระเป๋าสิไปย่างเลาะแล้วเด้อจ้ะพี่น้องสิไปทางใดมื้อนี้ว่าสิไปตลาดเช้าพี่น้อง ไปตลาดเช้าทุ่งศรีเมืองจ้า เตรียมตัวออกไปแต่เช้าเด้อจ้าย้านตลาดเพิ่นวายก่อนว่าซั่นเถาะ จ้าตอนนี้ยายโสก็มาตลาดทุ่งศรีเมืองนะจ้ะพี่น้องตลาดเช้า ใครอยู่จังหวัดอุดรแน่นอนจ้ะเนาะ มื้อนี้มาถ่ายทอดให้เบิ่งแล้วเด้อ เห็นบ่ โอ้ยอย่างมักแฮงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ พู้นน่ะ สิเลาะจั่งใดจั่งสิเลาะทั่วบัดนี้เอ้า จั่งสิเลาะทั่วบาดทีนี้ พู้นน่ะ บ้านเราจ้ะพี่น้องผักกฐินผักกระเฉดผักกะแยง เบิ่งอาหารการกินจ้ะ ข้าวจี่ จี่บักแข้งบักแยงเนาะ แมงแมงแมงจีซอนแมงจีซอนพี่น้องจิโปม
มันงามดิ
จิโปมจานละห้าสิบ
ซอยนี่สุกแล้วค่ะความสิรถ บ่ไปเศร้าแล้วเนาะ
หน่อไม้โลละสี่สิบ
อ๋อมันยังบ่มา มันมาเจ้าร้าน
สองฝั่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องสองฝั่งเลย หนังปลาทูก็หลายโอ้ย สะออนอาหารการกินจ้ะ อืม เบิ่งบักขามป้อมใหญ่พี่น้องบักขามป้อมใหญ่
จ้า ถุงละยี่สิบค่ะ
ถุงละยี่สิบ ฮะวินเนอร์ อันนี้กุ้งพี่น้องกุ้ง
คนแต่งขายยังไงจ้ะ
นี่มีแต่ลูกมัน
เอาแม่
อืม ซื้อหัวไชเท้าไปต้มจืดให้พ่อใหญ่กันนะเดี๋ยว กองเท่าใดจ้า
ไอ้กองละยี่สิบค่ะ
เอากองหนึ่งเนี่ยจ้า เอากองหนึ่งจ้า นี่กองกลางๆนี่
ได้จ้า
คนหลายค่ะปลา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  เทั้งกุ้งเทั้งปลา
สิบบาทจ้าบ่เฮิมสิบบาท
ส้มปลาจ้าส้มปลาขาว
อืม
ถุงละเก้าบาท อันนี้ส้มปลาโดส้มปลาตอง
เจ้าจ้า
ปลาขาวถุงละเศร้า
เฮิมเจ้าหน่วยใหญ่สามสิบเฮิม
อืม
ปลาเสี่ยมบ่จ้ะตรงซุมนี้
ปลาเสื่อมปลานางอันนี้ อันนี้ถุงอันนี้ปลานาง
อืมปลานางปลาเสี่ยม
นางใหญ่
คือกันแม่ราคาเดียวกัน แต่ว่าอันนี้
เดียตั้งฮะ เดียตั้งหาเลย
เออ
อืม
ปลาปล่อยครับปลาปล่อย
พี่น้องปลา
ปลาดุกปล่อยครับปลาดุกปล่อย
ปลาดุกปล่อยอันนี้ขัวกุ้งขัวกุ้งกุ้งสดก็มี นี่หอดหมอลำ ขนมหมก
ตัวใหญ่
ขนาดพี่น้อง
แม่น อันนี้เจ็ดสิบ
ปลาพ่วง
อันนี้ละสามสิบ ตัวนี้ มันพอดีพอดีครับบ่ได้บ่บ่ดีบ่แห้งแห้งบ่ทอด
อืม เบิ่งหน่อไม้กับอันนี้พี่น้อง ลำไย ปลากุ้งปลาดปลากุ้งคือเป็นตาแซ่บแท้ แท้แท้ ปลากุ้งบาง
หวานนะครับมะม่วงหวานเด้อตอร์ปิโดครับพี่
ซุมนี่สี่สิบเบิดบ่จ้ะ
แมนครับชุดนี้หกสิบเลยครับตอร์ปิโด
บ่
อันนี้ตั้งสี่สิบนี่จากนี้มา
จากนี้มา
ครับนี่หกสิบ
มันแดงดีบ่นี่
สุดยอดเลยครับ
อ้างแดงบ่ติ
อยากได้เด้อปลาเด้อตามสบาย
เบิ่งบักเบิ่งบักโม่บักโม่บักโม่
เอารุ่นไหน
เอาลูกยาวๆนี่แหละจ้ะ
สี่สิบบ่
จ้ะ
หรือห้าหรือหก
เดี๋ยวข่อยเคาะเบิ่งก่อน เนี่ยนี่ละโป่งๆดีอยู่
ไม่เนาะ
สี่สิบก็พอละ
สี่สิบข้อ
จ้ะ ลาบต้มพี่น้องเอ้ย ลาบมีฮอดก้อยฮอดต้มมันเห็นบ่ เบิ่งยาวๆเลยเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้เบิ่งยาวๆเลยจ้ะโอ้ผักคะน้าให้ดูยาวๆไปเลยจ้า ตลาด เช้าทุ่งศรีเมืองบ้านเราจ้ะ คนก็สิวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อากาศเขียวปีโลละยี่สิบ เบิ่งปลาทูพี่น้องปลาทูตัวละห้าสิบบาทสี่สิบบาท
ดูก่อนได้นะครับ
งามแฮง ปลาไม่ยอมว่าจะโกรุ่นด้วยแค้นโกเวียนตาบอีบินเลยน้องดุวิน ผักเกษตรน้ำจานเท่าไรเนาะ จานเท่าไรแม่
ยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้ ผักแข้งผักแข้งแล้วก็ผักกระเฉด
อันนี้ก็เจ็บไม่ไม่ตอนเช้าได้จ้ะ
จ้ะอยู่เฮียนมีอยู่จ้ะ
อ๋อ
โอ้
ตอนเช้ามันหวาน
ผักกระแยงก็จักสิไปเฮ็ดอิหยังกินเนาะ
ผักกระแยง
จ้ะ
กินกับส้มตำก็ได้แกงหน่อไม้ก็ได้จ้ะ
แม่น
ต้มปูต้มปลาได้หมดเลย
มีแซนด์วิชแบบโบราณ
เก้า เก้า
หลายหลายจ้ะจักโมงจ้ะตลาดวายนะ
อ่าประมาณสี่โมงเช้าจ้ะ
อืมตลาดว่าวบ่ายสี่โมงเช้าเลยจ้ะตลาดทุ่งศรีเมืองตลาดเช้าทุ่งศรีเมืองเลยจ้ะหรือว่าตลาดล่มเนาะ ตลาดล่มก็ว่าได้จ้ะ อ่า เบิ่งคลิปยาวๆไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคลิปยาวๆไปจ้ะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้ออันนี้บักขามป้อมบักกอกอยู่บ้านก็มีจ้ะ บักบัวบักบัว อันนี้เป็นข้าวขาหมูโอ้บ่อึดแนวกินบ่อึดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ถ้าถ้าถ้ามาเมืองอุดรต้องมานี่เด้อจ้ะเด้อ ถ้ามาเมืองอุดรต้องมานี่จ้ะ ต้องมาที่นี่นะจ๊ะ เป็นตามาหลายพี่น้องเอ้ยเป็นตามาหลายเบิ่งหอมจานละซาวหอมมันซุมมัน เป็นดอกบัวเพิ่นเอามา อันนั้นเป็นมันอิหยังวะอิหยังก่อ อันเป็นอันอิหยังก่อบัวบัวหิมะบ่จ้ะ โอ้ทางนี้เป็นบักไข่พำเป็นหน่อไม้พี่น้อง หนัง
เป็นเลยดอก ตายแน่นอน ลองทดสอบเบิ่งแล้วนะ เจ้าของไม่ได้กินซ้ำเที่ยงแล้วผมไปเลย ไปเมื่อนั้น ลอง เจ้าของว่าจะกินว่าจะไปฝากพอฝากเลยส่งโอ้เครื่องงามเดี๋ยวว่าไปเขียว
เอาบักไข่พำนี่จ้ะ
ไข่ผำครับ
ถุงละยี่สิบบ่
ยี่สิบครับ
หมกปลาซิวหมกเท่าใดน้อ
เก้าบาทครับ
หมกปลาซิวนำแหน่แบบแบบนี้บ่จ้ะเออ
เหมือนครับเหมือนกันครับใส่ด่างใส่หม้อ
เอา หมกปลาซิวสองหมกจ้ะ
ที่บ้านเนาะครับปลาซิวข้าวบ้านเรา
แล้วก็เอาอัน หมักไข่พำถุง
ไปผามหมกปลาซิวครับซาเดียวซาเดีย
มี
ว เอาหมกปลาซิวมาเนาะใช้เบียร์ถุงนี้ลูกครับ
สิบบาทนะจ๊ะ
ครับครับครับช่วงนี้ไม่หาปลาไม่ค่อยได้
อืม เอ้าหมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย อันนั้นแม่นบักดีไอ้ก็บักม่วงบักม่วงถาดละเศร้าเด้อ เป็นแนวกิน
แม่มันบอกให้ใส่บ้านเลขที่
เข้มบ่รู้มันหยังจ้ะ ตัวเท่าไหร่จ้ะ
ยี่สิบห้าจ้ะ
ตัวเข้มตัวนึงนะจ้ะ ซุปหน่อไม้ส้มก็มี สุดแนวพี่น้องเอ้ย แต่ปลาทูเค็ม ค่ะ ไปได้อพี่น้องเด้อเบิ่งบักเรียนป่า กินกับลาบ นะ
ใบละเท่าไหร่ล่ะกะละมังใหญ่
ตัวไหนตัวไหนอันนี้ร้อยเจ็ดอันนี้สามร้อย งูเห่าได้เนี่ย
ภาคบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องให้ภาพบรรยายเลยจ้ะให้ภาพบรรยาย ให้ภาพบรรยาย คนไข่เป็ด ไข่เป็ดไปต้ม
คนกันบ่ได้
อู้ จะอ่อนคัก บ่กลับหรอกเด้อเมืองนอกนี่เด้ออยู่กินแนวกินคักๆก่อนพี่น้อง ปิ้งปลาดุกอันนี้ข้าวจี่ข้าวจี่อันละสิบบาท
กี่ค่ะต้องกี่แบบไม่ไม่ไม่
อันนี้มันยัง
ตลาด
ประกันความอร่อยย่ำขนมจีนพี่น้องย่ำขนมจีน ขึ้นชายมาเท่าไรย่าง
บาทจ้ะ
ขึ้นชาย มาใส่อะไร เอาใส่ ผักกาดขาวขายยังไงกัน
ขีดละสี่บาทครับผม
โลละสี่สิบ
ครับผม ลองว่า
เอาให้จักหัวด้วยจ้ะนะ
ก่อนได้นะคะยำขนมจีนจ้า
เอาไปต้มจืดใต้ต้มจืดด้วยซื้อ
ยี่สิบห้าบาท
นี่บักตัวยโสมักบักตัวรุ่นนี้ละจังไปแสบมันบักตัวไหม หอยบักหอยก็มีด้วยจ้ะ ซุปเปอร์เคียต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ แล้วที่กินหยังพี่น้องหลาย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 แห้ง หลายแห้งหลายแห้ง นี่บักเขียบโลละยี่สิบห้า เฮ็ดหูหนูจานเท่าใดจ้า
จานละห้าสิบจ้า ได้เลยพี่
จานละห้าสิบป่ะจ้ะ
แมน
เอาจานหนึ่งจ้ะ
เที่ยวจานไหนดีคะเลือกเลย
พี่น้อง จะเจ๊โสสิซื้ออีหยังแน่จ้ะ บ่หวาดบ่ไหว บ่หวาดบ่ไหวจ้ะ จักสิไปเฮ็ดเมนูหยังกินจ้ะแม่นหลายแห้ง ถั่วกำเท่าใดจ้า เอามาถั่ว มาถั่วมาถั่ว
เมื่อเหลือหลายๆเต็มเตาก็เอา
อยากกินบักถั่วบุ้มบุ้มมึงสิละจ้ะมันจะค่อยแซ่บเอาไปตำนี่นวลพอดีเลยจ้ะ เอาสองกำจ้า มาถั่วสองกำ เอายี่สิบเนาะ ขาอยู่แก่เลยพัดขาไปทอดไส้ไข่อันนี้ทอดตั๊กแตน หมูหมู หมูหมูถุงละสี่สิบสี่สิบบาทพี่น้อง ตั๊กแตน นี่กระปู พี่น้องผักกระแยง ผักกระแยงผักพายกากหมูนี่ ถุงละสามสิบอ้าวเป็นตาแซ่บแท้ อ่าแจ่วถุงเท่าไหร่จ้ะ ไงเอาอีกสิบบาทเนาะ นี่ เป็นยี่สิบนะคะ แจ่วบักกอก แจ่วบักกอกถุงละยี่สิบโอ้ยบัวหิมะ สามโลห้าสิบพี่น้อง ได้กินนี่ยังไงล่ะฮะ ได้บักโม่ได้อีหยังแล้ว โอ้ยบ่มีมือสิถือจ้ะจะค่อยเดี๋ยวจะค่อยมาซื้ออีกใหม่เนาะ มือบ่มีสิถือแล้ว ละสิบบาทอันนี้ชุดแกงพี่น้องชุดแกง อืม ผักอีตูมาเท่าไหร่จ้ะ
ตู้ห้าบาทจ้า
อีตูจากมัดนี่ โอ้ มือก็เลียมือเลียตีนเลียมือ อันผักขานี่เด้จ้า
ราคาสิบบาทจ้ะ
อ๋อเออผัดแต่ผักอีตุนเหรออ่ะ จ้ะ เบิ่งหนังเบิ่งผักขี้เหล็กจ้ะหน่อไม้ก็มี สิเอาไปแกงใส่บักไข่ผำ ซื้อบักไข่ผำเพิ่นเนาะ จ้ะ โอ้ ของหวานก็มี ไส้สาคูขนมจีบ ของหวานจ้ะ อันนี้เป็นของแห้งจ้ะ ตลาดแล้วจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าด้วยจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบัดดีจ้า